ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมา
Alert
เล่นเอาชีวิตรอดนะครับ
แต่ถ้าเราอยู่ช่วง down เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
โปรเจกต์
กูทำงานแล้วทำไมกูเป็นแบบนี้วะ
หนึ่งโปรเจกต์ อันนี้โปรเจกต์แพ้เลยนะครับ
กูก็ไฟลูกค้าเยอะอะแต่ทำไมลูกค้าไม่เข้าวะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะ
นึกออกปะ
ข้อแรกเราต้องขุดไม้ก่อน
ซึ่ง
นะฮะ
อารมณ์นั้นน่ะเกิดทุกคน ต่อให้อุ้มไปบวช
นี่ครับ
นะไปหาที่สงบ
บินบินเนี่ย
มันก็เหมือนเดิม
ทำอะไรได้
คราวนี้
เที่ยวตรงมือเนี่ย
เรามาดูดีกว่าว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นะฮะ ทำอะไรได้ครับ
พี่ถึงได้บอกไงว่าไอ้เรื่องราคาทั้งหมดเนี่ย
ใครรู้นะครับคอมเมนต์มาด้วยนะ
ที่บอกว่าลูกค้าไม่เข้าไม่เข้าเนี่ย ลูกค้าบอกราคาสูงเนี่ยเพราะอะไร
โอเคนะ มากันต่อเลยนะ
เอาราคามาคุยกันสิ
ก็ถ้าใครอยากให้ผม
จริงๆแล้วอ่ะอุ้มเจอเรื่องแค่นี้เอง
เล่นแบบอะไรครับก็ส่งมาได้เลยนะครับ
แต่พี่อะเจอศึกหนักหนักมากกว่า
คอมเมนต์มาแล้วก็
เพราะเมื่อกี้พี่เพิ่งทะเลาะกับอาจารย์ไปเหมือนกัน
อะไรนะ ให้นั่นให้ผมด้วยนะครับ อะไรวะ
ไม่อ่ะ
หาตรงนั้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมนะแล้วผมก็จะโหลด
ไม่หรอกความเห็นมันไม่ลงแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่บอกว่า
มาเล่นนะครับ โอเค
ก่อนที่จะมาพูดขัด
นะฮะ
ขัดขัดทุกอย่างเนี่ย ไปทำ production ให้มันดีก่อนนะ ถูกต้อง
มาสัก
พี่
เท่าไหร่ดี
ตกลงกันแล้วไงตกลงตั้งแต่แรกแล้ว
20 หน่วยแล้วกันนะ
ว่า
มันไม่ได้ช่วยให้คนเร็วเลยนะครับเนี่ย
ตราบใดที่ทำ production กับดีไซเนอร์ยังไม่ดีขึ้น อย่ามาขัดขวาง อะไร ห้ามขัดขวางเด็ดขาด
สมัยก่อนนะครับผมก็เล่นในคอมนะแต่ในคอมนะ
ที่เมื่อวานเนี้ย ยอมอ่ะเพราะไม่อยากจะ ให้เสียหน้านะ
ผม
ทุกบอกพี่บอกตรงนะ
คิดไม่เป็นนะครับ
แต่ทุกก็ทนไม่ไหว
ก็โอเค
ทุกก็ทนไม่ไหว
มาเล่นในโทรศัพท์ ก็ใช้ได้นะ
คือถ้าที่มาที่ไปอ่ะ
ตอนแรกนะครับผมก็
ไม่ทราบทั้งหมดเนี่ยขอเถอะ
ยังเล่นไม่เป็นนะ Minecraft เนี่ย
อย่าพูด
ยังไม่รู้เลยว่ามันใช้อะไร
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตุ๊กคงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในฐานะที่ตุ๊กเป็นผู้ดูแลแก๊ป
ขุด หินนะฮะ ตอนนั้นผมก็ใช้ ไอ้ที่ อะไรวะ
เด็ดขาดก็คือไม่ว่าที่ปรึกษาจะสั่งอะไรแล้วแต่ต้องสั่งผ่านตุ๊กคนเดียวเท่านั้น
ไหนนะ เรียกว่าอะไรวะ นะคิดก่อน อ๋อจำได้ละ
ห้ามสั่งพนักงานทุกคนเด็ดขาด
ไอ้นี่นะ ก็
อย่าให้ตุ๊กต้องถึงคำนั้น
ผมก็ใช้ที่มัน อะไรนะ พวก มาขุดหินนะฮะ แล้วขุดมานานนะผมก็ใช้ตอนแรกผมใช้มือพวกแล้วก็ค่อยๆมาใช้ดาบแล้วก็ใช้ขวานแล้วก็ใช้จอบนะ
ใช่ เขาจิกไงเพราะเขามีความรู้สึกว่าพี่เป็นแอนตี้
จอบ พอมาขุดปั๊บขุดก็ขุดได้นี่ครับ
พี่แอนตี้ดีไซเนอร์
นะ
แล้วอีกอย่างเขาบอกว่าพี่ไม่สรุปไม่สรุปหาอะไร
อันนี้มาจากไหน
ในเมื่อมึงยังหาคนมาไม่ได้จะให้กูสรุปยังไง
ก็ว่ารู้นะฮะ
แค่กูต้องเอางานมากางให้พวกมึงรับรู้กันเนี่ย
ผมจะสร้างบ้านแบบตรงนี้เลยละกันนะครับ โอเค
ก็ยังคิดอยู่เลยว่าพวกมึงจะมีปัญญาทำกันไหม
บ้านในเมืองนะฮะ
เข้าใจปะ ถามว่าถ้าเราไม่เอางานออกมากางเนี่ย ทีมผลิตมันจะมีการวางแผนไหม
ทำสัญลักษณ์ไปด้วยนะครับ
ถูกไหม คือแนวทางนี้เนี่ยนะ พี่บอกเลย พี่บอกเขาเลยว่า ในฐานะที่เป็นวิศวกรอ่ะ ไม่เข้าใจหรอกว่าตลาดทำงานแบบนี้เพราะอะไร
โอเค นะครับ ก็ขอปรับแป๊บหนึ่งนะฮะ
และการที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้เนี่ย ไม่ได้จับฉลากขึ้นมานะ
ไม่ใช่ดิ
ที่ทะเลาะเขาเมื่อกี้
ไม่ใช่ เดี๋ยววะ
ทุกคนพูดทั้งนั้นแหละ
ตัวจัง
ทุกคนน่ะพูดทั้งนั้นแหละ
อันนี้วะ เฮ้ยไม่น่าใช่นะ
เออ
นี่ไงโอเคเจอละ
พี่ก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะ พี่บอกว่าตลาดครองเมืองแล้วมันต้องจบอะไร
โอเค ได้แล้วนะครับ ผมถนัดแบบนี้นะ
พี่จะบอกแล้วให้วิศวกรเป็นปะล่ะ แล้วก็จะมีคำพูดว่า
ไม้ยังไงก็ต้องตัดไว้อยู่แล้วอะตัดมันเลยถอน
วิศวกรครองเมือง เอาไหมล่ะ
พอ คลิกหลัง ถ้ามันขึ้น5 6 7เนี่ย
เขาก็บอกว่า
ผมจะถอนป่านี้นะ
พี่ก็เดินนโยบายอิสระได้เลย
ไม่ก็5ไม่ก็6นะ
เลยบอก
แล้วก็7 นะครับ
ก็ดี ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมาก
ตอนแรกครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็เดินนโยบายอิสระ
บ้านเราต้องเป็นดินก่อนนะฮะ ถามว่าจะขุดไม้มาทำไมใช่ไหม
รับแต่ไม่ฟังและไม่ทำ
ขุดมาทำเป็น
เพราะรู้ว่าทำไปก็โดน
ของอุปกรณ์นะ
ไม่ทำ เขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่เคยฟังเลยนะ
นะ ก็เราขุดดินก่อนเลยนะครับ
เลยบอก ก็เพราะฟัง แล้วมันได้ผลปะล่ะ
มีสลิปมาด้วย โอเค มันไม่ได้ช่วยเลย
นโยบายของคุณน่ะมันมาใช้กับสภาวะตลาดได้ที่ไหนเล่า
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่ เนี่ยดู นี่ ครับเลยไหม ยังอ่ะ ผมไม่เล่นไม่ค่อยถนัดนะ บอกไว้เลยผมเล่นไม่ค่อยถนัด นะครับ ก็ ครับไม้เลย
เมื่อวานเนี่ยพี่บอกว่า
เล่นแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดแล้วนะ
เห็นไหมไอ้ 52 ข้างๆอ่ะ คือถ้าณประพัฒน์มันไม่ไปสั่ง
เอามาให้หมด
ก็ไม่มีใครทำกัน
ไม่รู้นะว่ามันเอามาหมดยังไงเอามาหมดทีเดียวอะ
ไม่รู้ว่า กราฟเด็กที่มันมีสมองอยู่แค่นี้หรือไงก็ไม่รู้
โอเค
เข้าใจไหม
ก็เอาดินมากบตรงนี้นะ
เออ
ที่มีแจด้วย
แล้วพี่นิดเขาก็เลยบอกว่าที่รอเพราะว่าอาจารย์ยังไม่พูด
แจคือไก่นั่นแหละฮะ ใครดูลุงพีจะรู้นะแจ้คืออะไร
ว่าจะคุยกับพี่ต้นก่อน เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยได้ยิน
นะครับมันก็คือไก่นั่นแหละ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดเลย
นะฮะ มันคือไก่ของ
เลยบอกไม่เป็นไร ถ้าบอกว่าไม่เคยพูดนะไปฟังเทปที่ไอ้มีนมันอัดไว้
ลุงพีนะนี่ครับ แค่ถือมันก็ ผมก็จะขังมันไว้ด้วยนะ
ไปฟังก่อนไปฟังก่อนนะ
กบ
แล้วถึงจะมาพูด คือจริงๆอะไม่อยากผลักหน้าไปที่คน
มาลงมาเร็ว ไม่ฮ่า นี่
นะเราถือว่าเราคุยกันรู้เรื่องเราโตกันแล้วเราคุยกันรู้เรื่อง
โอเค
ความเห็นใจก็มี
ถ้าเห็นถ้าไม่เห็นก็
นะ แต่ขอ
ขอไฟนะ
เถอะ
เห็นดีนะก็
คือในเมื่อตุ๊กเกรงใจแล้วอะให้เกรงใจตุ๊กบ้าง
บักครับ เครื่องผมแหลกมากเลยนะครับ ก็
คือไม่ใช่ว่าตุ๊กไม่ให้เกียรติเกียรติอะตุ๊กให้แต่เผอิญว่าศักดิ์ศรีมันก็มี
เป็นหนึ่งของกิน
แล้วตุ๊กก็ไม่สนใจด้วย
เนี่ย
ว่าใคร จะมาใหญ่ที่นี่
ไป
ตราบใดที่ตุ๊กได้สิทธิ์เด็ดขาดจากคุณทู
ผมนะเป็นคนตรงๆนะครับ
แค่ตุ๊กบอกว่าตุ๊กไม่เอาคนนี้ ก็คือไม่เอา
โอเค
พี่พูดอย่างนี้เลยนะ
แล้วผม ก็จะปล่อยมัน
เขาก็บอกก็แน่นอน
โดแจน้อย
เมื่อวานคุณออกมากินข้าวด้วยกันทะเลาะกันนะ
ไม่ต้อง ใช่ไหมเอาไปกัน
ทะเลาะกันตลอดนะแล้วกลับขึ้นมาเขาก็ไปเรียกคุณทูกับอานัทมานะ
คุณเบ้ นี่ พอ โอเค
เออ พี่บอกว่า
นี่มา เราต้องหาข้าวด้วยก่อนนะ ไอ้นี่เนี่ยอ้วนมากเลย ผมก็จะพากเองนะ
อืม เนี่ยก็เรียกมานะแล้วพี่ถามว่า
มาแจก
เนี่ย
ผมก็จะ
จัดไทม์ไลน์แบบเนี้ย
เลี้ยงไก่ไว้นะ
คือว่า
มันจะ
งั้นก็รองานเสร็จแล้วค่อยเอาเงินเดือนดีไหม
ทำให้เรานะ ให้
อ้าว
โอเค
ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะอ่ะ
เราก็จะมี ของกินนะพอมันผสมมาเยอะๆแล้วใช่ป่ะ
ดีไหมล่ะเออ พอเก็บเงินได้แล้วก็จะมาย้อนหลังเงินเดือนให้กันดีป่ะเออ
แล้วก็ ฆ่า กับ
ก็น่าจะดีนะแฟร์ด้วย เอาเปล่า
ไม่เข้าใจใช่ป่ะ จะให้ไปนะวิเดี๋ยวปั๊ดเดี๋ยวปั๊ด
แล้วบอกไงป่ะ บอกว่าพี่ไม่มีเหตุผลบอกเฮ้ยเนี่ยเหตุผลดีสุดแล้วจริง
เฮ้เฮ้ อุ้ยขอบคุณอ้ว
เนี่ยเหตุผลล้วนๆไม่มีอารมณ์ด้วย ก็ไม่มีเงินจ่ายให้ทำไง
ไอ้ซอมบี้เลยครับ
แล้วคุณเล่นไทม์ไลน์มาแบบนี้เสร็จงานก่อนแล้วคุณค่อยไปเปิดงานเคาน์เตอร์การ์ดมันใช่เหรอ
โอเค นะ
คุยกันแบบแมนๆเลยนะพี่บอกคุยแบบแมนๆเลยนะเว้ยพี่พูดอย่างนี้เลยนะ จัดงานอย่างเงี้ย เป็นฟรีแลนซ์เหรอ บริษัทหางานเนี่ย วันหนึ่งทำงานถึง50,000ป่ะ
นะ
ถ้าทำไม่ถึงไม่ต้องไป
ขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
แล้วถ้าคิดว่าทำไม่ได้
ตเต่าผอผึ้ง7783ที่รถของท่านค่ะ
เขาบอกไงว่า
ขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
งั้นปล่อย ผมก็เป็นธุรกิจ
ตเต่าผอผึ้ง
คุณก็ทำงานตามนโยบายคุณแล้วกันค่ะ
7783 ที่รถของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เล่นไม่ถนัดเลย
ถ้าคุณไม่ได้เขาสั่งอะไรคุณก็ทำ
นะครับ โอ้บอกไปแล้วผมเล่นไม่ถนัดนะครับ
เลยบอกก็ดี งั้นฉันขอสั่งให้คุณทำงานไปพร้อมๆกันดึงมานพมาทำงานวอเตอร์การ์ด และงานต้องเสร็จตามกำหนด
โอเค นะฮะ
เอาไหมล่ะแบบนั้น
คุณโคครับ
คือไม่อยากใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด แต่อยากให้ทุกคนคิดเอง คิดเอง
คุณโคครับ
เพราะทุกคนโตแล้วไง
จะได้มีท็อตนะฮะ
โตแล้วไง จะบอกได้ว่าคุณเองก็อายุมากกว่าตัว
ก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันมั้ง
ใช่
อ๋อครับถ้าจบ แล้วก็จบคลิปเลย
แล้วให้ทำไงอ่ะ พูดดีก็แล้วพูดอะไรก็แล้ว แม่งทำอะไรกันปะล่ะ เองก็รู้ว่า
โอเคนะครับก็
เครียดแล้วอ่ะอารมณ์ขึ้นแล้วเนี่ย
เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ
โหแม่งยิ่งกว่าเองอีกนะ
ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดlike และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับไปเลยครับบาย
ไม่สนด้วย และยิ่งมีอำนาจอยู่ในมือด้วยไอ้เฮ้ย
โจโจเบเบ้